ສະບາຍດີເພື່ອນໆ ยามเช้าเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเลี้ยงขี้กระเดือน มาเบิ่งขั้นตอนและวิธีการเลี้ยงว่าแนวใด ก่อนอื่นเฮาสิมาเกียม bedding แบบนี้เนาะ bedding ก็คือขี้งัวแห้งเอามาแช่น้ำเนาะ เพื่อเป็นอาหารและก็ที่อยู่ของขี้กระเดือนเนาะ เฮาจะแช่ไว้ประมาณห้าวันเนาะ เฮาจะแช่ไว้ประมาณห้าวันแบบนี้ใส่สอบ สอบหนึ่งเฮาจะได้อยู่สี่กระสามเนาะ ตัวนี้มันจะมีแปดสอบเนาะ แปดสอบมันจะถืออยู่ประมาณอ่าสามสิบ สามสิบกว่ากระสามหน่อยหนึงเนาะ ประมาณสามสิบกว่ากระสามอ่ะขั้นตอนต่อไปเฮาก็คือจะเปล่งน้ำที่ว่าเฮาแช่ไว้ ตัวนี้เฮาแช่ไว้ครบห้าคืนเนาะ เฮาจะเปล่งน้ำออกแล้วก็เอาขี้งัวแห้งใส่กระสามมาเนาะ สบายดีเนาะสำหรับอ่าเฮาแช่ bedding แล้วก็เอา bedding มาใส่กระสามแบบนี้เนาะ นี่คือ bedding คือขี้งัวที่ว่าแช่น้ำเป็นที่อยู่ของน้องขี้กระเดือนแล้วก็เป็นอาหารของขี้กระเดือนเนาะ นี่เนาะเราจะใส่สามแบบนี้ไว้ กระสามเราจะเจาะหูอยู่ประมาณสิบห้าหูเนาะเจาะผืนมัน เวลาเราหดน้ำน้ำจะแบบนี้เนาะ หลังจากที่ว่าเราใส่กระซ้ำแล้วเอาน้ำหดเทื่อหนึ่งให้เปียกๆเนาะซุ่มๆอ่าถือว่าหดอีกเทื่อหนึ่งจากนั้นก็เอาขี้กระเดือนมาใส่เนาะนี่เนาะเราจะใส่แบบนี้สำหรับขี้กระเดือนเราใส่นี่แม่นประมาณสามขีดเนาะสามขีดเราจะกากาเอาเนาะนี่เนาะประมาณยุบมือหนึ่งเราจะสิเราจะมาใส่เลยอ่าแบบนี้เราจะใส่แบบนี้อ่าทุกๆสามเนาะเราจะใส่แบบนี้ ประมาณสามขีดเนาะตัวนี้มันขี้กระเดือนที่เราหายบางเสาเนาะหายบางเสาได้อยู่ประมาณหาสอบเนาะหาสอบใหญ่นี่แบบนี้เราจะใส่แบบนี้เต็มหมดเลยเนาะทุกๆสามจะใส่แบบนี้เอานี่ก็คือวิธีการเลี้ยงอีกสิบห้าวันเนาะหลังจากนี้ที่ว่าเราใส่ขี้กระเดือนไปแล้วเราจะสังเกตเบิ่งว่าอ่าอาหารของมันแห้งบ่เนาะคันแห้งเราต้องได้รดน้ำเนาะถ้ามีแต่ให้มันซุ่มซื่นตลอดเนาะให้ซุ่มแบบนี้ตลอดให้ซุ่มซื่นแบบนี้ตลอด นอกจากว่าเราจะห่อนขี้มันเนาะเราจะหยุดการให้น้ำเพื่อสะดวกในการห่อนเนาะอ่ะอันนี้คือวิธีการเลี้ยงขี้กระเดือนแบบพื้นฐานก่อนเนาะเอาสวัสดีเพื่อนๆเนาะมื้อนี้สิพามาห่อนฝุ่นขี้กระเดือนเนาะตอนนี้เนาะจะเกียมส่งให้ลูกค้าทางนครหลวงเนาะเป็นโตไส้เดือนเพิ่นสั่งมาเนาะหนึ่งกิโลมื้อนี้จะมาห่อนแล้วก็อ่าบรรจุส่งไปให้เพิ่นเนาะอยู่นครหลวงเนาะอ่าสำหรับต่างแขวงเนาะลูกค้าต่างแขวงแม่นเฮาส่งให้แล้วก็รับประกันให้เนาะถ้าน้องไส้เดือนตายหรือว่าอ่าบ่ฮอดบ่ถึงเฮาก็จะเคลมให้เนาะสำหรับน้องไส้เดือน อันนี้คือเฮารับประกันให้อันนี้มาเบิ่งว่าฝุ่นของเฮาที่เฮาปาดหน้าไปแล้วเนาะปาดหน้าไปแล้วสิบห้าวัน อันนี้คือเฮาจะพร้อมห่อนแล้วเนาะอันนี้เป็นฝุ่นขี้กระเดือนจะเป็นเม็ดแบบนี้เนาะขี้กระเดือนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเม็ดแบบนี้เนาะจะเป็นเม็ดคือคล้ายๆคือขี้มอดเนาะอ่าคล้ายๆคือขี้แมงสาบอ่ะประมาณขี้แมงแมงสาบนี่แหละเนาะประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นฝุ่นขี้กระเดือนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเราจะสังเกตแบบนี้นี่ในหลุมจะมีโตน้องไส้เดือนเนาะตัวนี้เป็นสายพันธุ์ เอ เอฟ เนาะหรือว่า American Night ລີ່ມ.